คลิปนี้คือจิ๋วเจอกับมะขวิดจูเนียร์ครั้งแรกนะคะพอดีอยู่ในกล้องป๊าเนาะแม่โอเพิ่งหาเจอ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพาเพลิน พาเพลิน โอ้ยงง งง พี่ควิดงงไอพี่พี่ควิด
เอ้า
ควิดน้อยงงไอ้หนูอะไรเนี่ยฮะพาเพลิน
ป๋าทำไมลูกหนูหมอบราบอย่างงี้อะ
ยอมดิ
ยอมควิด ยอมควิด
เออ
เออ มานี่ค่ะมานี่ค่ะลูก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ของหนู
วุ่นวายวุ่นวายหมดเลย เฮ้ยไม่เอาไม่เห่าหนู
ยอมงั้นแหละครับดีฝึกให้เหมียวมันยอมไอ้ปิดมันยอม
<laughs> ดูดิ ดูดิ ดูยอมยอมหรือรำคาญ
พี่เหมียวฉี่ก่อนลูกให้พี่เหมียวฉี่
พาเพลิน พาเพลิน
ยังครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเนี่ย เจอครั้งแรกเลย
เมื่อแม่โอคุยโทรศัพท์กับเพื่อนค่ะทุกคนและดูความสะระแหน่ <laughs> สะระแหน่เสนอหน้าของอีจิ๋วค่ะเนี่ยเวลาแม่โอนั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะมันจะช่องปีนขึ้นมานั่งบนตักตลอด
พี่โอ
และทุกคืนค่ะก็จะเป็นแบบนี้ถ้าไม่นอนบนขาแม่โอก็จะนอนบนขาป๊าหรือไม่ก็ตรงกลางตรงนี้ส่วนพาเพลินเห็นไหมคะพาเพลินซุกป๊าอยู่
แม่หันยัง
อ่าหันนะ
ไม่เห็นแม่เลย
ตัวบางแล้วหรรษา
เออบังแม่แล้ว
หรรษา
ภาษา
เน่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  หรรษา
ภาษา
เอ้ยหนักแล้วอ่ะ หนักแล้วอ่ะ
โอเคพาเพลินนะพาเพลินมาตามแม่มา
ไหน พาเพลินไป
มาตามแม่หน่อยแล้ว
ไปให้แม่อุ้มไป ให้แม่อุ้มไป
มาแล้วแล้ว มามาขึ้นมาเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เร็ว
พาเพลินมาเกาะขาแม่หน่อยเร็ว
ไหนแล้วพาเพลินมองอย่างเดียวแล้ว
โอ
ไม่สน
้ อยากลงแล้วใช่ไหม อยากลงแล้วใช่ปะอ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ ทุลักทุเล อย่า
คลิปนี้คือทุกคนเขานอนกันหมดแล้วค่ะแต่ยังนางจิ๋วก็คือยังแบบปี๊บปี๊บเล่นปี๊บปี๊บอยู่เลยค่ะ ยังไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนี่อย่าสุดท้ายนะพี่จ่อยนะก็ต้องลุกไปสวบอ่ะ
เออเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพี่มาแล้วนะ มาแล้วนะ โดนโดน